ก็สวัสดีผมอยู่กับผมนะผมช่างกดนะผมในช่องช่างกด diy นะผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูวิธีการทำเหล็กดัดง่ายๆนะผมว่าทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ ก็นี่นะผมคือหน้าตาเหล็กนะผมที่จะมาทำเหล็กดัดนั่นก็คือเหล็กขนาด สี่หุ่นนะผมเป็นเหล็กรีดนะผมหรือเขาเรียกกันว่า flat bar นะผมก็จะมาทำก่อนอื่นเลยก็จะทำการวัดตัดนะผม ทำกรอบก่อนนะผมคือเราวัดขนาดของช่องหน้าต่างที่เราจะทำการทำเหล็กดัดนะผมก่อนอื่นเลยก็ทำการตัดขอบก่อนนะผมก่อนที่จะทำการซอยกลางนะผมแล้วก็ วันนี้นะผมจะทำสไตล์กงจีนนะผมหรือเหล็กดัดรุ่นเก่านะผมก็มาดูกันเลยครับ ก็ครับหลังจากที่ทำการ ตัดเหล็กได้ขนาดทั้งสี่เส้นแล้วนะผมก็ทำการแท็กมุมไว้ก่อนนะครับผม นะครับผมนี่ เหล็กรีด flat bar นะผมขนาดสี่หุ่นนี่เราทำกรอบเสร็จแล้วนะผมเหล็ก flat bar เราไม่พอนะผมผมก็ทำการดัดแปลงนะผมโดยการนำเศษเหล็กนะผมนี่ สองหุ่นนะครับ มาทำเป็นลูกตั้งแล้วก็ลูกซอยนะผมเดี๋ยวดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะผมมาดูเลยก็พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะครับผมก็ วิธีการจะแบ่งช่องนะครับผมอันนี้คือช่องในอยู่ที่ หกสิบเก้าเซนนะครับผมต้องการที่จะแบ่งสมมติว่าเราจะแบ่งห้าช่องใช่ไหมครับผมก็เอาหกสิบเก้านะครับผมมาหารหกนะครับผมมันจะได้ลงตัวเป็นห้าช่องนะครับผมนี่คือวิธีการคิดง่ายๆนะก็พอเราหารเสร็จนะผมก็ จะได้เป็นตัวเลขที่เราต้องการทำลูกตั้งครับผมหรือลูกซอยก็ จะได้เป็นสิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับผมนี่นี่สิบเอ็ดเซนครึ่ง นี่ครับ นี่นะครับ เราทำไม่จิกแต้มเมื่อกี้เลยนะผมเวลานั้นเราจะได้ไม่หลงนะครับผม ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับผม
อ๋อทำสองฝั่ง
ใช่ ก็พอเราทำการวัดแบ่งเสร็จนะผมคราวนี้เราก็จะทำการตัดเหล็กสองหุ่นนะผมในการทำตัวซอยนะผม ก็วัดไปที่ วัดมาเลยนะผมนี่มันจะได้ขนาดนะผมนี่เห็นไหม นี่นะผมที่เก้าสิบเอ็ดเซนแล้วก็ทำการตัดนะผมหนึ่งสองสามสี่ห้าท่อนนะผม ผมก็หลังจากที่ทำการตัดเสร็จนะผมก็นี่ห้าเส้นเสร็จเรียบร้อยนะผมก็อันนี้ผมจะเลือกใช้แบบนี้นะผมนี่จะใช้สกรรมการเสมอเสมอด้านหนึ่งเลยนะผมเสมอขอบทางบนนี้แล้วก็เชื่อมนะผม ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ครับผมดูเลยเลย นี่นะผมเพราะว่าเหล็กที่เรานำมาใช้เนี่ยคือเป็นการประยุกต์ใช้นะผมแล้วก็นี่ผมจะทำการทำเสมอนี่ด้านหนึ่งนะผม แบบนี้เราเชื่อมเลย ก็หลังจากที่ทำการเชื่อมแนวตั้งเสร็จก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวเราทำการตัดนะผมอันนี้ผมแบ่งนะผมเอาหกช่องเหมือนกันนะครับผมมันก็จะได้เป็นห้าช่องเอาหกหารนะครับผมนี่นะครับผมนี่เห็นไหมนี่ผมเอาปากกาเมจิกติ๊กให้ดูแล้วผมนี่อันนี้แบ่งอยู่ที่สิบแปดเซนนะผมต่อช่อง ก็เดี๋ยวผมจะตัดทั้งผมทั้งหมดสามสิบชิ้นนะผมคือตัวขวางนะผมที่สิบเอ็ดเซนนะผมเดี๋ยวก็ใช้เหล็กเส้นอย่างเดิมเนี่ยผมในการตัดนี่นะครับผม อันนี้ผมเอาตลับเมตรวัดเลยง่ายนะผมเวลานั้นก็ทาบแล้วก็ตัดเลยนะครับ นี่นะผมก็จะได้ลักษณะแบบนี้นี่นะ สิบแปดเซนครึ่งนะผมนี่ใส่ไปเลย ทำการใส่แบบนี้นะผมแบบสลับช่องนะผม ก็เดี๋ยวตอนนี้นะผมขอตัวทำก่อนนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับผม ก็นี่นะผมก็หน้าตาเริ่มจะออกมาเป็นรูปร่างแล้วนะผมก็เราจะทำการไล่เชื่อมจนเสร็จเลยนะผมนี่ แบบนี้นี่นะครับผม หลังจากที่ทำการเชื่อมเสร็จนะผมก็ก่อนที่เราทำการพ่นสีนะผม ก็จะเจาะรูนะผมเอาไว้สำหรับยึดน็อตนะผม อันนี้ผมจะใช้ ระบบหัวกลางท้ายนะผมเนี่ย พูดง่ายๆเลยก็คือจะเจาะด้านละสามรูนะครับผมทั้งหมด สิบสองตัวนะครับผมนี่เจาะหมดเลยนะครับผม ครับผมสำหรับดอกที่จะเจาะก็เป็นดอกขนาดหนึ่งทับแปดนะครับผม มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะผมในการเก็บงานก็คือเราจะใช้ทำการสีกระป๋องนะครับผมในการพ่น พ่นเพื่อ ไม่ให้เกิดสนิมในการชิ้นงานอีกนะครับผมแล้วก็สวยงามนะครับผมนี่พ่นไปเลย อันนี้เราทำการพ่นสีเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการปล่อยให้สีแห้งสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการติดตั้งครับผมก็อันนี้นะผมที่เราทำเหล็กดัดมานี่คือเราใส่กับหน้าต่างมุ้งกบไม้นะผมก็สกรูที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะผม นี่นะ ก็ใช้สว่านยิงอัดเข้าไปเลยนะครับผม
ที่เจาะรูไว้ใช่ไหม
ใช่ นี่นะผมเจาะเข้าไปเลย ยิงได้ละสามตัว
พอดีช่องเลยใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม ก็นี่นะผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมนี่นี่นะผม เข้าออกลำบากนะครับผมคราวนี้ก็ เป็นเทคนิคง่ายๆนะผมสำหรับการทำเหล็กดัดเองนะผมจะเสร็จเหล็กเหลือใช้นะผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมก็อย่าลืม ไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะผมในช่องช่างกด diy นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ